โหดูขนจมูกสิยาวเฟื้อยเลยอะไม่ชอบเลยมันดูน่าเกลียดยังไงก็ไม่รู้อย่างนี้ต้องถอนออกให้หมด นี่แน่ นี่แน่ มิ้ลกี้ทำอะไรลูกถอนขนจมูกค่ะแม่ ขนจมูกมันก็อยู่ของมันดีๆแล้วหนูไปถอนมันทำไมล่ะลูกก็มันน่าเกลียดนี่แม่ดูขนจมูกหนูสิยาวอย่างกับเส้นก๋วยเตี๋ยวถึงยังไงหนูก็ไม่ควรถอนขนจมูกนะลูกเพราะขนจมูกเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ของเขาเป็นที่ดักรองสิ่งสกปรกไม่ให้เข้าสู่ปอดและแน่นอนว่าจะช่วยลดอาการภูมิแพ้อากาศหรือสิ่งสกปรกในอากาศได้อีกด้วยถ้าลูกยังขืนถอนขนจมูกอาจเกิดอันตรายตามมาเช่นเสี่ยงสมองติดเชื้อและอาจมีเลือดกำเดาไหลได้เพราะบริเวณขนจมูกมีเลือดมาเลี้ยงเยอะหากเราถอนขนจมูกอย่างแรงอาจมีเลือดไหลออกมาได้เห็นไหมล่ะลูกว่ามันอันตรายแค่ไหนหนูอย่าถอนขนจมูกอีกเลยนะก็ได้ค่ะแม่ แต่ขนจมูกเรามันยาวมากเลยนะเห็นแล้วขวางหูขวางตาแต่เราบอกแม่ไปแล้วว่าจะไม่ถอนขนจมูกอีกแต่ว่าขนจมูกเรามันก็น่าเกลียดอ่ะหนูขอโทษนะแม่หนูขอไม่ทำตามที่แม่บอกหนูจำเป็นต้องถอนขนจมูกออกให้หมดจริงๆ นี่นะ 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 เป็นอะไรอ่ะลูกไม่สบายหรอใช่ค่ะแม่หนูคัดจมูกแล้วก็จามทั้งวันเลยไปหาหมอไหมลูกเดี๋ยวแม่พาไปก็ดีค่ะแม่แล้วจู่ๆหนูไม่สบายได้ยังไงล่ะลูกเมื่อหลายวันก่อนแม่ยังเห็นหนูดีๆอยู่เลยและช่วงนี้เราก็ไม่ได้ออกไปไหนกันด้วยน่าจะไม่โดนสิ่งสกปรกอะไรนะหนูผิดเองแหละที่ไม่เชื่อฟังแม่หนูถอนขนจมูกออกจนหมดเลยแม่ว่าแล้วไงว่าลูกต้องไม่เชื่อที่แม่พูดต่อไปถ้าขนจมูกขึ้นอีกหนูจะไม่ถอนแล้วค่ะแม่